ว่าเงินเนี่ยนะคะมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตเรามากเท่ากับการที่เราใช้ชีวิตแบบมีความสุข การออกแบบตัวละครมันยังไม่โดดเด่น สวัสดีค่ะ มาพบกับเจ๊ขวัญอีกแล้วนะคะ ในช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้จะมารีวิวหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Wish Dragon
ข้าคือมังกรอธิษฐานที่จะให้พร3ข้อกับผู้ที่เป็นเจ้าของกาน้ำชา เลือกได้ดีนะเนี่ย
เห็นเธอไหม ฉันขอ
หยุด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 
ไม่ใช่เหรอ
ข้าทำให้คนอื่นหลงรักเจ้าไม่ได้
ฉันแค่จะขอให้ได้เพื่อนกลับมา
ฉันคงต้องขอกาน้ำชานะ
อยากขอให้สู้เป็นจัง
เป็นเพื่อนกันตลอดไป
ฉันขอ
<laughs> สำหรับ Animation เรื่องนี้นะคะ ก็เป็น Animation จากประเทศจีนนะคะ แผ่นดินใหญ่ที่ทุกคนเนี่ยต้องคิดว่าฟอร์มยักษ์อลังการแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้ produce อย่างคุณเฉินหลงนะคะมาเป็นโปรดิวเซอร์สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็กระแสตอบรับดีมากจนติดอันดับ1ของ Netflix ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กระแสก็ยัง ทำให้แบบ สร้างไปถึงภาค2ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Animation เรื่องนี้นะคะ ก็มีความยาวถึงหมด1ชั่วโมง38นาทีค่ะ เวลากำลังดีเนาะไม่ได้แบบเร็วไป แล้วก็ไม่ได้แบบ นานไปนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เขาก็จะพูดถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่นะคะ มีแฝงความคิดแบบปรัชญาจีนเข้าไป แล้วก็ Animation เรื่องนี้ก็จะมีความเป็นแบบ buddy คู่หูกัน แล้วก็จะมี เรื่องราวการผจญภัยทำให้เราตื่นเต้นสนุกไม่น่าเบื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องย่อกันก่อนดีกว่าว่าเรื่องย่อเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ Wish Dragon ค่ะมันเล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งนะคะชื่อติ่นค่ะ ติ่นเนี่ยเขาก็ เรียนไปด้วยแล้วก็ แอบทำ job พิเศษไปด้วยนะคะ ซึ่ง ในการทำ job พิเศษของติ่นเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะเก็บเงินค่ะ เก็บเงินไปทำอะไร เก็บเงินไปซื้อสูทค่ะ เพื่อไปงานวันเกิดของลีน่าค่ะ ลีน่าก็คือเพื่อนนะคะของติ่นในวัยเด็ก ซึ่ง ลีน่าเนี่ยเขาได้ย้ายบ้านออกไปนะคะ ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็คือแยกกัน แล้วก็ไม่ได้เจอกันจนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเรียบร้อยแล้ว ติ่นเนี่ยก็อยากจะเจอเพื่อนคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกับให้ของขวัญนะคะ ในวันเกิดของลีน่านะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยต้องทำจ็อบพิเศษตรงนี้นะคะ วันหนึ่งเนี่ยนะคะ ติ่นเนี่ยเขาก็ได้ไปส่งของให้กับชายแก่คนหนึ่งค่ะ ซึ่งชายแก่คนนี้เขาไม่มีตังค์เขาก็เลยให้กาน้ำชาใบนี้มากับติ่นนะคะ ซึ่งในกาน้ำชาใบนี้มันมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่ามีเจ้ามังกรค่ะ ชื่อหลงจู่ค่ะ หลงจู่เนี่ยเขาอยู่ในตะเกียงเนี้ยมาหลายพันปีแล้วนะ เขาก็ต้องการให้ติ่นเนี่ยนะคะ ผู้ที่ครอบครองกาน้ำชาใบนี้สามารถขอพรได้3ข้อ คุ้นๆไหม <laughs> ขอพรได้3ข้อนะคะ แต่ในการขอพรของติ่นเนี่ยขอพรที่มันแตกต่างจากคนอื่น ปกติเนี่ยจะขอ แน่นอนถ้าเป็นเราก็ขอให้รวยให้อะไรอย่างงี้ ซึ่งติ่นเนี่ยเขาจะมีการขอที่มันพิเศษไม่เหมือนใครนะคะในขณะที่ติ่นเนี่ยได้ครอบครองไอ้กาน้ำชาใบเนี้ยมันก็มีกลุ่มตัวร้ายนะคะที่อยากจะครอบครองไอ้กาน้ำชานี้เหมือนกัน แล้วก็อุปสรรคเรื่องจะป่วนขนาดไหนนะคะ จะมีการตามล่าเอากาน้ำชานี้ยังไงต้องไปดูกันกับเรื่อง Wish Dragon นะคะในสตรีมมิ่งอย่าง Netflix แน่นอนค่ะ โอเค มาพูดถึง ความรู้สึกนะคะหลังจากที่ได้ชมเรื่องนี้จบนะคะ เจรู้สึกว่า เหมือนเขาเอา Big Idea ของเรื่องอลาดินน่ะ มาเป็นโครงเรื่องหลักๆในสำหรับเรื่อง Wish Dragon เนี่ยฮะหรือจะเรียกง่ายๆก็เป็นอลาดินในเวอร์ชันจีนนั่นเองอ่ะที่ทุกคนแบบลงความเห็นกันนะฮะเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีการที่จะดัดแปลงพล็อตให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย เข้ากับชีวิตความเป็นอยู่ก็เรียกว่าเอาเรื่องราวแบบจีนร่วมสมัยเข้ามาใส่นะคะก็จะพูดเรื่องของเทพจีน พูดถึงเรื่องของความเชื่อ พูดในเรื่องของวิถีชีวิตแบบจีนๆที่มันดูอบอุ่น และเราก็รู้สึกสัมผัสได้จริงๆ ตรงเนี้ย มันสนุกนะมันสนุกตั้งแต่ เริ่มเรื่องจนถึงจบเรื่องเจว่ามันมีความสนุกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เนื้อหาดูง่ายน้องๆเด็กๆดูได้ทุกวัยเลยนะคะไม่มีฉากรุนแรงนะคะเป็นแบบภาพยนตร์แบบดูได้ทุกกลุ่มดูได้ทุกวัยนะคะครบทุกรสชาติมันมีทั้งอารมณ์ของสนุก มีตลก มีความรักเรื่องของความรักนะคะแล้วก็มีปรัชญาสอนใจเรานะคะแล้วก็อาจจะมีดราม่านิดๆหนึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเห็น ถึงความสัมพันธ์หรือวิถีแบบจีนที่มันแสนจะอบอุ่นนะคะ ตรงนี้เจ๊ก็ชอบนะถือว่าดีนะ ถ้าเรา พูดถึงเรื่องของ Animation เรามาดูในงานภาพแล้วกัน ภาพเจ๊ว่าสวยนะมันเป็นลายเส้นที่มันแบบดูละมุนดูแบบ ดูเนียนๆอ่ะภาพดูเนียนๆนะคะแล้วก็สีสันสีลูกกวาดเลยอย่างตัวมังกรเนี่ยเขาจะเป็นสีออกชมพูชมพูใช่ไหมแล้วก็เวลาเขาจะแบบเสกเป็นมนต์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีม่วงซึ่งตรงนี้เจ๊ก็รู้สึกว่าสีมันเหมือนพวกลูกกวาดอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบน่ารักดีสดใสดีเด็กๆน่าจะชอบนะคะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันเอฟเฟกต์มันดีมันก็ถือว่าใช้ได้นะในระดับหนึ่งเนี่ยค่ะถือว่าดูได้ หนังเรื่องนี้เขาเหมือนต้องการที่จะสะท้อนประเด็นปัญหาของสังคมอะนะคะ อย่างเรื่องแรกเลยเขาก็จะพูดถึงสถาบันครอบครัวในเรื่องของพ่อแม่ที่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาดูแลลูกอะนะคะ แล้วก็ ไปพูดในเรื่องของเพื่อนบ้านที่แบบ เหมือนเราอยู่ในบ้านเช่าก็แบบห้องติดกันก็แบบว่าอยากรู้เรื่องคนนี้ก็เอาหูไปฟังแบบอยากรู้เรื่องของเรานะคนข้างบ้านที่อยากรู้เรื่องของเราอะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นสังคมอีกแบบนึงนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการยัดเยียดแล้วก็การที่เคร่งกับลูกจนเกินไปเลยโดยที่ไม่ได้ถามความต้องการของลูกอะไรนะคะตรงนี้ก็สอนเราได้มากมาย แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยที่เจว่ามันเป็นประเด็นที่เหมือนอลาดินนั่นก็คือเรื่องของฐานะการเงินนะคะเรื่องของ ความรวยนะฮะก็จะแอบกัดจิก สำหรับสังคมคนรวยนิดๆนะคะซึ่งเราก็จะสัมผัสได้อยู่นะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยเจว่าประเด็นหลักๆเลยอ่ะเขาอ่ะน่าจะต้องการสื่อถึงว่าเงินเนี่ยนะคะมันไม่ได้สำคัญ กับชีวิตเรามากเท่ากับการที่เราใช้ชีวิตแบบมีความสุขตรงเนี้ยมันแม้จะเป็นประเด็นที่แบบ น้องๆบอกมันการ์ตูนมันเครียดจังวะอะไรอย่างเงี้ยคือหนังอ่ะ ประเด็นอ่ะมันเครียดจริงเว้ยแต่ว่าหนังเนี่ยมันนำเสนอออกมาแบบแฝงๆอะค่ะมันไม่ได้นำเสนอแบบตุ้มๆตรงๆนะคะมันก็แบบไม่ได้ทำให้เราเครียดจนเกินไปบวกกับ Animation เรื่องนี้มีความเป็นเสนอเป็นแนวแบบตลก comedy อะนะคะไม่ได้แบบ เนื้อหาซีเรียสจัดขนาดนั้นนะคะตรงนี้เจว่ามันเป็นความแบบ ละมุนที่แบบนำผสมผสานกันได้ดีลงตัวจนเราไม่รู้สึกว่ายัดมาให้เรามากเกินไปในเรื่องของปรัชญาเรื่องคติอ่ะมันเหมือนค่อยๆหนังค่อยๆแบบค่อยๆทำให้เราซึมไปกับ สิ่งที่หนังต้องการสื่อในเรื่องของปรัชญาคติสอนใจนะคะตรงนี้เจ๊ว่าทำออกมาได้ลงตัวมากเลยนะดีมาก Animation มันก็จะมีอีกเรื่องนึงนั่นก็คือทุกคนก็จะหวังกันว่า Animation จะต้องมีฉากแอคชั่นสำหรับเรื่องนี้ก็มีมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นช็อตแบบไม่ได้แบบยาวมากนะคะแล้วก็ มันก็จะเป็นการไล่ล่าแย่งอีตัวกาน้ำชาอันเนี้ยระหว่างกลุ่มพระเอกกับกลุ่มวายร้ายนะคะก็ทำให้เราเนี่ยไม่ดูสนุกขึ้นแล้วก็ไม่ได้น่าเบื่อมากนะคะสร้างสีสันให้เรานิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นแบบไม่ได้แบบยาวมากแต่ว่ามีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไปพูดถึงจุดที่เจไม่ชอบมันก็มีนะสำหรับ Animation เรื่องนี้นะคะ จุดแรกเลยนะที่เจไม่ค่อยชอบเจไม่ชอบการออกแบบตัวละครน่ะ เจว่าการออกแบบตัวละครมันยังไม่โดดเด่น ยังไม่สร้างความจดจำให้กับคนดูเท่าไหร่อะนะด้วยความที่ตัวพระเอกเนี่ยมันก็เป็นตัวเด็กผู้ชายธรรมดาที่ไม่ได้แบบมี character ที่ชัดเจนมากถ้าเราจะไปดู Animation ในเรื่องอื่นๆเนี่ยสังเกตได้เลยว่า ตัวเขาเรียกว่าตัวละครหลักเนี่ยจะมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะซึ่งตรงนี้เจก็ว่า ยังทำได้ไม่ดีพออะในการออกแบบนะคะตรงนี้แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแอคชั่นเจว่าแอคชั่นน่ะมันเบาไปอะในความรู้สึกเจแล้วก็มันเป็นช็อตเล็กๆที่แบบ มาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบทำให้เราประทับใจหรือไม่ได้ทำให้เราแบบ ตื่นเต้นขนาดนั้นอะไรตรงเนี้ยซึ่งเจว่าในตัวละครเนี่ยของพระเอกนะคะที่เป็นตัวติ่นเนี่ยนะคะเขามีความสามารถในการต่อสู้นะแต่ว่า Animation เรื่องนี้ไม่ได้ใส่ฉากแอคชั่นที่มันแบบ มัน matching กับตัวละครที่มันมีความสามารถอยู่แล้ว ไม่ได้โชว์ศักยภาพของตัวพระเอกมากอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ว่าความจริงอะแอคชั่นอะไปได้อีกนะ แต่ก็ทำเบาไปหน่อยตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยชอบเหมือนกันก็คือทุกคนพูดถึงกันมากคือเหมือน องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างอะมันมีความเหมือนอลาดินมากเกินไปอะเออเจ๊ว่า มันทำให้เราอะรู้โครงเรื่องทุกคนรู้จักเรื่องอลาดินกันอยู่แล้วใช่ปะทุกคนจะรู้ว่าอลาดินเรื่องโครงเรื่องอะเป็นยังไง ซึ่งในเรื่องเนี้ยมันทำเหมือนทุกเกือบเหมือนกับทุกอย่างนะ แต่ว่าแค่ใส่เรื่องของความจริงยุคสมัยที่มันแบบทันเหตุการณ์เข้าไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตอนจบมันก็อาจจะบิด บิดให้มันจริงอะเนาะอย่างอลาดินเนี่ย มันจะไปพูดในเรื่อง ของดิสนีย์เนี่ยเขาก็จะพูดเกี่ยวกับ ความเพ้อฝันในสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ แต่ว่าในเรื่องของ ตัว Wish Dragon เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา touch ได้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็บิดช่วงท้ายตรงนี้ก็ทำได้ดีนะ แต่ว่า บางอย่างมันทำให้เราหมดอาการลุ้นไปแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้ที่เจเขาตินิดนึงนะฮะ สำหรับเรื่องนี้ถ้าถามว่าให้กี่คะแนนหรอ มันก็มีบางจุดที่แบบพอโปะแล้วว่าเหมือนอลาดินเจก็ fail เหมือนกันนะเจให้ 6.5 แล้วกันนะคะสำหรับ Animation เรื่องนี้นะคะ มีความเหมือนอลาดินในเวอร์ชันเขาเรียกว่าอลาดินในเวอร์ชันจีนไปเลยแล้วกันนะคะ ถามว่าดูได้ไหม ดูได้ค่ะ ก็มันแฝงไปด้วยคติสอนใจสำหรับเราเนาะสำหรับคนยุคใหม่เนาะว่า เรื่องการเลี้ยงลูก เรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องการความโลภต่างๆนะคะ อยากได้อยากมีนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการห้ามโกหกกันอะไรอย่างเงี้ย การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย หนังก็ทำออกมาดี อีกอย่างหนึ่งนะ ที่อยากจะชม สำหรับ Animation เรื่องนี้เจว่าเสียงพากย์ไทยคือดีมาก ทุกคนเห็นเหมือนเจไหมเจว่าพากย์ไทยดีมากเลยนะ เออ ถ้าใครแบบไปดูพากย์ไทยเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบ พากย์ได้ดีอ่ะ เออนั้นฉะนั้นเรื่องนี้เจก็แบบแนะนำให้ดูดูได้ไหมหรอ ถ้าคนที่ไม่ชอบไม่ได้สายอนิเมะนะก็ไม่ต้องดูก็ได้แต่ว่า สำหรับเจเจเป็นคนที่ไม่ค่อยอิน อาจจะแบบอินยากหน่อยกับ Animation ไม่ได้เป็นคนที่แบบ มาชอบมาทางนี้ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเป็นคนที่ชอบ Animation อยู่แล้วนะคะ เจก็ว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะ น่าหยิบมาดูนะคะ ก็ให้คะแนนไปตามนี้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe สำหรับช่อง Lemonseed นะคะ เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ยังไงใครอยากจะเสนอนะคะ หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมนะคะ ก็พิมพ์ได้นะคะ ตรงใต้คลิปนี้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า